เฮ้ยเฮ้ย นี่
สวัสดีครับคนดูโอ้โหไม่ได้ลงคลิปตั้ง1
เออ
อาทิตย์เดี๋ยววันนี้จะพาไปโรงเรียนนะครับผมเป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเก่าไอ้หรั่งแล้วก็จะเป็นโรงเรียนใหม่ไอ้หรั่งอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันเรียนนี่ปุ๊บแล้วมันก็ย้ายไปอีกโรงเรียนหนึ่งแล้วมันก็กลับมาเรียนใหม่ตอนม.1
เออ
นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูก็จะเป็นโรงเรียนเก่าผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเพราะว่าเราเหมือนว่าเราเคยถ่ายไปแล้วใช่ไหม
ใช่
แต่นานแล้วแต่ว่าตอนนี้คือมันทำใหม่นั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับไปฝากกดไลค์กดติดตามครับวันนี้เดี๋ยวจะเอาไอ้ตัวร้ายไปแล้วทำไมรถกูเล่นอย่างงี้มึงเอารถกูไปขับ
อืม ไม่
ไอ้เหี้ย มันใช่รถเล่นสงกรานต์ไหมเนี่ย ขอทีนึง ขอทีนึงโอเค ไว้เวลาขอโทษกูในวันสงกรานต์นี้
กูผิดอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเปียกเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวให้คนดูมารดน้ำดำหัวกูดิ เร็วๆไอ้ส้มมาคนแรกเลย
เอามานี่เอามานี่ เอามานี่ เอามานี่
ไป ไปเลย
ไปเลย
ไปครับทุกคนไปเดี๋ยวไปโรงเรียนกันดีกว่าขึ้นมาสิ ไอ้เหี้ยมึงลีลาอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยกูเจ็บ ไปอุ้ยอย่า
เอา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 
เฮ้ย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 หมาเยอะหมาเยอะดูดินี่มันน่ารักเนาะ
อืมเต็มไปหมดเลย
นี่นะครับผมเป็นตึกใหม่จากไอ้หลังน่าจะได้อยู่ตึกเนี่ยแหละมั้งไม่รู้นะไปดูได้ไหมเนี่ย
น่า ได้เดินเข้าไปดิ
โห อันนี้คือเปลี่ยนไปแบบเปลี่ยนไปเยอะสัสๆเลยอะตอนที่กูเรียนอยู่ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีใช่ไม่มีวิยายา
ได้
นี่มานี่เดี๋ยวกูพาไปดูสังเวียนมวยที่เขาต่อยกันเนี่ยวันนี้ อันนี้คือตึกมัธยมตอนกูเรียน ตึกมัธยมที่เรียนกัน
อ่า
มานี่ตรงเนี้ยมันจะโล่งหมดเลยมันจะไม่มีอะไร
และนี่คืออะไร
ไหน
ที่มันเป็นแท่งขึ้นมา
ถ้ากูจำไม่ผิดแต่ตรงเนี้ยมันคือ ที่ปลูกต้นไม้อะเก็ตไหมมันจะไม่มีตรงนี้มันจะไม่มีหลังคานี้
อืม อ่า
แล้วมันจะเป็นบล็อกอย่างเงี้ยแล้วมีต้นไม้สูง
เออ
แล้วพอเขาทำอันนี้ต้นไม้มันก็อยู่ไม่ได้ไงอย่างโง่
อ๋อ อ่ะไอ้เหี้ยถามไม่เฉย
นี่ สังเวียนมวยประถมแล้วก็มัธยมมันประถมอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวกูพาไปดูอันนี้คือมัธยมตรงนี้ก็จะต่อยกันอยู่เมื่อก่อนมีตู้น้ำมันเดียวเมื่อก่อนมีตู้น้ำเล็กจะอยู่ตรงนี้ตู้น้ำเล็ก
อืม อืม
นี่อยู่นี่นี่แล้วก็จะไปสั่งตรงนี้มันก็จะต่อยกันจะต่อยกันเรื่อยๆแหละอันนี้คือ ที่จอดรถนะดูดิที่จอดรถนี่ เหมือนว่าเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยอะ
เหมือนว่าเขาแบบรู้ว่าจะมีเหตุการณ์ซ้ำเขาเลยติดกล้องวงจร
ไม่แต่ตอนกูเรียนมันก็มีอยู่แล้ว
เหรอ
มันเพิ่งแต่มันมีก็ไม่ได้นานหรอกตอนเรียนอยู่ มีห้องน้ำ นี่ต่อยกันตรงนี้นี่ต่อยกันตรงนี้จำได้เนี่ย นี่แหละต่อยกันไอ้เตี้ยมึงตั้งกล้องเนี่ยแล้วไปต่อยกูไปทำจำลอง
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
กันต่อย
เหรอ
เดี๋ยวกูทำให้ดูเนี่ยเชิงมวยว่ะ
อะไรนะไง
เมื่อก่อนตรงนี้น่าจะโล่งนะนี่เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ครับทุกคน
ตรงไหนตรงนี้
นี่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเมื่อก่อนจะยังไม่ต่อยกันมันจะอย่างนี้ก่อน
โดนก่อน เอาดิมึงเปิดก่อนดิ
ไอ้คนรอบๆมันก็ใจเอ๊ะโอ้ยมีกล้องในใจ เห็นอย่างนี้ นี่ไงเขาเลยมีกล้องไงเพราะกลัวเด็กต่อยกัน
ไปกัน
ไปเดี๋ยวทะลึ่ง เฮ้ยไปดูโรงเรียนเก่ามึงบ้างดิ
ฮะ
โรงเรียนเก่ามึงอะเข้าได้ไหม
ได้เข้าได้ตลอด
เขาให้มึงเข้าเหรอแล้วเขารู้ไหมมึงเป็นนักเรียนเก่าเขาคิดว่ามึงเป็นภารโรงหรือเปล่า
ให้เข้า <laughs> เป็นนักเรียนนี่แหละไอ้เหี้ย มึงยังเข้าได้กูทำไมเข้าไม่ได้มึงฟังคนอื่นเขามั่งดิ มึงอย่ามาทำหน้าทางนี้ไปพูดให้เขาฟัง
เดี๋ยวดูครับไปอู้ทำไมมันเล่นนี้วะ อันนี้คือโรงเรียนที่ไอ้หลังจะต้องมาเรียนนะครับแต่ไม่รู้ว่ากูไม่รู้ตึกเนี่ยมันคืออะไร
ก็ตึกเรียนไง
ก็รู้แล้วว่าตึกเรียนแต่กูอยากรู้มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ก็สอนไง
ไอ้สัตว์นี่กูต้องตัด นี่ประมาณนี้ ลมโคตรแรงอ่ะเสียงแม่งเข้าใหม่แน่เลยว่ะคนดูเอ้ย
โอ้
เอามาเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปดูต่อครับทุกคน นั่นไงบอกแล้วอย่าเล่น นี่แล้วตรงนี้มันจะเป็นตึกอนุบาลอันนั้นป.3
นะ
แต่ไม่รู้ตอนนี้มันคืออะไรไงอันนี้คือเขามีห้องสมุดด้วย
เออ
แต่กูไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วไปเดี๋ยวผมพาไปดูที่อื่นๆต่อมันมีสังเวียนมวยแบบเยอะแยะเลยนะ หวยหลัง มึงต้องมาเก็บขยะเยอะถ้ามึงมาเรียน
อืม
จริง ไปครับทุกคน กูต้องตีกูปะเนี่ย สวัสดีครับทุกคนเมื่อกี้ไปโรงเรียนมาครับแต่ว่าเหมือนครูก็ไม่อยากให้ถ่าย <laughs> เขาไม่อยากให้ถ่ายแต่ว่าได้ถ่ายมาหน่อยนึงแต่ว่าจะโทรไปหา ไอ้หลังเว้ยมึงจะเอายังไงเนี่ยจะเรียนไหนโทรไปหามันก่อนเพราะเอ้ยหลังกลับบ้านไปเลยใช่ไหมกลับไปวันไหน
อืม โอ้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ไอ้หลังกลับไปบ้านมันไปแบบหาแม่มันเดี๋ยวผมโทรไปดีกว่าแล้วมัน <laughs> มีสาวด้วยเดี๋ยวมัน โทร จะรับไหมเนี่ย รับไหมเนาะ ทำไมไม่รับวะเจมเอ้ย
<laughs> กูจะรู้
หรือว่าเรามาลุมส่งอะไรเครื่องมันแหลกไป ลุมส่งแบบกดไลค์หรืออะไรก็ได้เอาให้เครื่องมันแหลกอ่ะเดี๋ยวดูมันมีสาวนั่นเดี๋ยวเมื่อกี้ดูมันลง story ดิ เขาไม่รับรักมึงแต่กูรับปั๊มแรงมึงได้นะ
ชี้
เหี้ยอะไรเนี่ย คือเหี้ยอะไรกูถามมึงจริงเลยหลังเอ้ย มันมีสาวแล้วนะกูเห็นวันนั้นมันลง story อะไรไม่รู้อะรักอ้วนนะอะไรก็ไม่รู้อะไอ้อะไรมันหลายเว้ย มันไปเจอกันยังไงวะกลับได้วันเดียวมีสาวแล้ววะ ดูความมันอีกรอบนะครับทุกคน ไอ้หลังขึ้นม.1เลยใช่ไหม
อืม
แล้วเมื่อวันนี้แอร์ก็มาหาวันเกิดมันมา19แล้วไวนะ
ใช่
ชีวิตชีวาไวจะขอยิงใส่แผลได้ไหม
อย่าดิมึงอย่ายุ่งกับกู
กูมันไม่รับว่ะกูว่าแม่งไม่ต้องเรียนหรอกไอ้เหี้ย เป็นเด็กอย่างเงี้ยเอารถอะไรให้มันไปเรียนดีวะขับไปเรียน
จักรยานเนี่ย2 คัน
ไม่ได้ม.1 แล้วต้องมอไซค์ไม่เฟี้ยว
เหรอ
เออ จะมีมอไซค์มันเอาไง
เมดไหมเมดตอง <laughs> ให้แมสไปอ่ะ
เมดไหนวะ
เมดนางพญาพวกอะไร
ซื้อให้มันเหรอ มีขายไหม
พวก ตี70คันละ1,000 2,000
อันดับแรกเลยสิ่งที่มันจะต้องเข้าเรียนคือซื้อเสื้อผ้า รองเท้าโอ้
เฮ้ยรองเท้าไม่ต้องซื้อเราซื้อใหม่ไปแล้ว
มึงอย่ารู้ดี
เออซื้อใหม่ก็โดนเทิร์นอีกอ่ะตอนนั้นน่ะ เอาไปวันเดียวโดนเทิร์นกลับมากูงงที่หมาย
เอาไงกับมันดีวะหรือว่ามันเรียนกับแม่มันวะ มึงจะเอาไหมมึงจะเลี้ยงมันมึงจะไปรับไปส่งมันวะ
แล้ว กูไม่รับแล้ว
เพราะมันม.1แล้วนะ
เออ
มันต้องไปโรงเรียนยังไง
ปั่นจักรยาน
มันไม่เฟี้ยวกูยังว่า
ก็บอกให้ซื้อเมด
<laughs> ไม่ได้ต้อง125เอาไง
125ก็ได้ <laughs> บอกคนกดไลค์กดติดตามดิ
เออคนดูกดไลค์ถึง1 ล้านไลค์อ่ะเดี๋ยวผมจะซื้อให้มัน
1 ล้านเลยนะ
1 ล้านกูไม่อยากซื้อ
<laughs>
เดี๋ยวเล่น1ไลค์อ่ะขอ1ไลค์พอนะครับคลิปนี้ <laughs> ผมขอ1ไลค์โอ้กูเบื่อแล้ว อะไรกันนักกันหนาวะ ทุกคนถ้าผมไม่ทำ YouTube อะทุกคนจะทำอะไรกันวะ
เขาคงมาดูช่องอื่น <laughs> เออ
กูไม่รู้ว่ะกูเบื่อทุกวันนี้กูเครียด กูมีเรื่องให้เครียดเต็มไปหมดกูเครียดมาก เครียด
ไปหนีไป <laughs> หนีไปอีก
เชียงใหม่เหรอ
เออหนีไปเชียงใหม่อีก เนี่ยมึงก็ยิงให้กูเปียกให้ได้อะ
ไอ้สัส
<laughs>
<laughs> ไปด้วยทุกคนมึง ฟังกูนะมึงจะไปทำอะไรก็ไปทำหาอะไรทำกันอย่ามาเสียเวลา10 นาทีโดยการหายใจทิ้งแล้วก็ดูพวกปัญญาอ่อนที่มึงดูอยู่ด้วย
เฮ้ยเขาชอบดูเรานะเว้ย
โอ้ยมัน
เพราะคนแบบเราไม่ว่างๆอ่ะ <laughs> คนว่างๆแบบเราอ่ะ
ไปเมื่อกี้ครูก็ด่าเขาไม่ได้ด่าหรอกเขาสวดอะ
อย่ามาแอกบอกตามตึก21 ล้าน22 ล้านกูก็ไม่ได้อยากได้รู้ไอ้เหี้ยมาทำกี่บาท แล้วไปก้าวก่ายโรงเรียนใหญ่เขาอีกกูงง
ไม่ใช่คือหมายถึงว่า
บอกโรงเรียนมีกล้องเออกูรู้แล้ว
<laughs> ผมแค่อยากไปดูอยากไปเช็คโรงเรียนเป็นยังไงให้หลังไปเรียนน่ะ
มึงก็มาบอกกู
<laughs> กูเครียดว่ะทุกคนนี้ไม่รู้ทำอะไรพอแล้วทุกคนเชื่อผมดิไปหาอะไรทำก็ไปทำอะไรให้มันมีประโยชน์สร้างสรรค์อะ ไปหาทำเหี้ยอะไรก็ไปทำไปแกงส้นตีนกูไป ไปไอ้เหี้ยกูเกลียดว่ะ กูเบื่อไอ้เหี้ยไอ้ก็ด่ากูเมื่อวาน
ด่าว่า
กูเอากล้องไปจ่อหน้ามัน มันด่ากูว่ากูกลัวส้นตีน
กล้องให้โทรศัพท์เหรอ
มันบอกว่ากลัวส้นตีนเนี่ยเดี๋ยวกูไปดู กูผิดอะไรกูถาม
เฮ้ยอะไร มุ่งเข้ามาชักดาบเลยนะ ชักนะบอกให้ ฟันมับเลยนะเอา จะไป ถ่ายอะไรอ่ะ กูส้นตีนที่หมายอ่ะ
ด่ากูอะ
นะมึงก็ยิงแผลกูไอ้มึงไม่มีอะไรทำ
โอ้ ย
อีสไน
ฮะ ทำไมหมาร้องให้ได้ หมาโง่จะจัด ไปทุกคนผมบอกแค่คำเดียวว่า ห่วย ไป